มา เจอกันเหมือนเดิม
อืม
นี่เรามาจะมาร้าน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เราจะมาร้านที่เราอยากจะนำเสนอ อันนี้เป็นการชอบส่วนตัว
อืม
เป็นร้านตามสั่ง
จานอะไรนะ
จานเดียวจานเดียว
จานเดียวจานเดียวจานเด็ดเหรอ
จานเด็ด เขาอยู่ตรงตรงหน้าปากซอยวัดหลวงพ่อโตอะ
อือฮะ
ชอบชอบ ชอบไอ้นี่ราดหน้า
อืม
ราดหน้าเขาเนี่ยทีเด็ดจริง
เออใช่
กินแล้วติดใจ
อร่อยอร่อย
อันนี้เป็นการชอบแบบส่วนตัว
ส่วนตัวมาก
อืมเดี๋ยวจะไปลองราดหน้า
เอา
แนะนำเมนูแนะนำราดหน้าเขาอะ
ใช่ไหม ได้อยู่นะอร่อย
โคตรเจ็บ เออ ได้เลยได้เลยดีกว่า
โอเค
ไป
ป่ะป่ะป่ะ ในร้านไหนบอย
เนี่ยร้านเนี้ย
โอ้
จานเดียว จานด่วน จานเด็ด
เออ ร้านเขาอร่อยทุกอย่างทุกเมนู
จะติดใจราดหน้า พอกินราดหน้าเลยโตๆเนี่ย
อ๋อ
ไม่ร้อน
นี่ก็ได้เย็นๆอ่ะ
ตรงนี้ดีกว่าเย็นๆเนี่ย
เฮ้ย
เอาราดหน้ามันหนึ่ง แล้วอะไรอีก
เอาขอดูเมนูหน่อยเดี๋ยว
เนี่ยเมนูเต็มเลย
ที่เป็นเมนูนู่นน่ะหยิบมาหน่อย
เมนูใหญ่มาก
เมนูเยอะมากจะบอกให้
เอาราดหน้าปลาหมึกดีกว่า
เอาอะไรนะ
ราดหน้าปลาหมึก
เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนนะ
ข้าวผัดเขาก็โดนนะ เดี๋ยวสั่งดูดีกว่า จะเอาอะไร เอาข้าวมาสักอย่างเนี่ย ข้าวผัดไหม
ไม่ ไม่อยากข้าวผัด
เอาอันนั้นเอาราดหน้าปลาหมึกก่อนดีกว่า ราดหน้าปลาหมึกอะไร ยังเดียว
จะกินอะไรวะ
เฮ้ยข้าวเขาก็ใช้ได้นะ แต่เรามากินประจำอยู่นะ ไม่ประจำมาก แต่ก่อนมากินประจำแล้ว เลิกแล้วก็ไม่แล้วก็หายไป
เอาอะไรเดี๋ยว
นึกอะไรนานอย่างไรโอ้ย
<laughs> ก็ไม่รู้จะกินอะไร
หมึกไข่เค็มอะไรก็แล้วว่าไปดิ
อ่ะ
เมนูตั้งเยอะแยะนึกอะไรไม่ออกเลยไงทั้งหนึ่งเมนู
เอา
นึกนานเหลือเกิน
ข้าวผัดอะไรนะปะ ข้าวผัดก็ได้ มีข้าวผัดอะไรอ่ะ
มีหลายแบบหมูหมึกกุ้งอ่ะ
โอ้นี่ดีกว่า
ข้าวอะไร
อันนี้เป็นค่ะไข่คนเหรอใช่ไหม ไข่คนปูพริกเกลือก็ได้ค่ะ
ไข่คนปูพริกเกลือ
ค่ะอะไรค่ะ น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าแล้วก็เอาเอาข้าวข้าวผัดข้าวผัด หมูไหม
รถไฟเหรอ
ฮะ
หมูก็ได้หมู
เอาข้าวผัดหมูมาหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูก่อน โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะ จ้า
ดูเมนูมีอย่างเยอะแต่เลือกไม่ได้โอ้งงเลย
เอาก็ธรรมดาคนมันกินอยู่ทุกวันมันก็เบื่อไหม
ทุกวันอะไรเราเพิ่งจะมา
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันกินมันก็นึกไม่ออก
มันต้องนึกออกแล้ว
อืม
ไว้เอาราดหน้าที่เด็กเขา
เดี๋ยวรอก่อนนะ
อืม นี่ครับที่อยากนำเสนอ ราดหน้า
อืม สูตรเด็ดสูตรโดน
โดน เรามากินกี่รอบแล้ววะพักหลัง
ลงหลายรอบแล้ว
หลายรอบแต่เราไม่เคยสั่งราดหน้านะ
ตั้งแต่เขาทำร้านใหม่อะ
เขาทำร้านใหม่ทำร้านใหม่แล้วก็ราดหน้าก็เด็ดด้วย ติดใจดูเด็ กินน้ำก่อน
ร้อนมากจะบอกให้น้ำเขา
บอกเลยว่า ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วอันเนี้ย โอ้ย โดนใจเดี๋ยวขอปรุงอ่ะ
อืม
กลมกลมกลืนกันเลยอ่ะลองลองชิมแบบเปื่อยๆอ่ะอ่ะลองดูดิ
อ่าฮะ
ลองดู
เดี๋ยว ฉันเคยชิมอยู่มันร้อน
ไม่ร้อนร้อนได้ไง
ร้อน อืมโอ้โห
ความร้อนทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
รู้ได้ไงว่าความร้อนทำอะไรไม่ได้
ลิ้นผมอ่ะมันสุดยอดแล้ว จะปรุงหน่อย เพิ่มปริมาณความเผ็ด นี่เนี่ย ข้าวผัดเขาก็สุดนะ
ใหญ่มากแต่เขาให้เยอะด้วยนะ
เยอะเยอะ
ชามละเท่าไหร่ไม่รู้ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบมั้ยไม่มั่นใจ
ประ ประมาณนี้แหละห้าสิบหกสิบบาท
อ๋อถ้าหมูห้าสิบ
ใช่ไหมข้าวผัดอะนะอันนี้ข้าวผัดรถไฟปะ
อืม โบราณเขาบอกข้าวผัดเขาโบราณ
อ๋อโบราณ แต่ไม่ได้เรียกข้าวผัดรถไฟเรียกข้าวผัดโบราณ
ไม่รู้เขาจะมันเรียกได้หลายแบบมั้ง ถ้าใส่ซีอิ๊วดำเขาเรียกว่า โบราณมั้ย ร้อนปะเนี่ยร้อนปะเนี่ย
อืมเสียวฟัน
โอ้ พอปรุงแล้ว
ร้อนไหม
ความร้อนทำอะไรเราไม่ได้ ดูปลาหมึกสดป่ะ
ฉันเห็นเธอกินแล้วฉันเสียวฟัน
อืม
ไง เมื่อกี้ฉันสั่งอะไรไปวะ
สั่งไข่
อ๋อไข่กุ้งเหรอไข่ปูไข่พริกเกลือปู
ไข่ ไข่ปูป่ะ
ไข่คน ปูพริกไข่คนปูพริกเกลือมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ยังไง มีมีเขาก็มีทุกเส้นนะเส้นใหญ่เส้นเล็ก
โดนดิครับ
มามาแล้ว
นี่แหละ
อันไหนอันไหนปูอ่ะ
ไข่กุ้งกุ้งไม่ได้ทางปู
ฉันสั่งปูไป
กุ้งกุ้งได้ยินอยู่
ก็ฉันสั่งปู แต่กุ้งได้ไง
สั่งมาแล้วทำไงได้กินเลย
โอ้ได้แต่
ก็น่ากินแหละ
แต่หมายถึง มีซีฟู้ดด้วยนะ
เออว่ะหรือว่าปูอยู่ข้างในวะ ไม่มั่นใจมีซีฟู้ดด้วย
อืมอันนี้กุ้ง
ฮะ
กุ้งเลยแหละ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะ ขอเก็บความทรงจำไว้หน่อย อ่ะเชิญครับ
โอเค
เชิญกินครับ เดี๋ยวลองลองข้าวผัดเลยนะ
ลองข้าวผัด อันนี้อันนี้ปูหรือกุ้งเนี่ย ฮะ
กุ้ง
กุ้งแต่พี่สั่งปูไปนะ เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ครับ
แต่มันเนื้อเนื้อกุ้งไหมเหรอกุ้ง
กุ้งก็บอกว่ากุ้งก็แต่สั่งปู
ไม่มีน้ำซุปไปเลยนะ
นี่น้ำซุปเขาอร่อยอยู่
เอ้ยร้านเขาเป็นร้านเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วย
น้ำซุปเขาก็อร่อย
โอ้โหน้ำซุป
ซีฟู้ดเขาก็อร่อยนะ
ร้อนเลย
ร้อนดิ
เดี๋ยวใส่มะนาวไอ้นี่หน่อย
อืม
ข้าวผัดอ่ะมันขาดตรงนี้ไม่ได้เว้ย
พริกน้ำปลาเหรอ
นี่ ตัวทีเด็ด
ทำไมเขาต้องใส่พริกน้ำปลากันมาบ่อย
มันเป็นความชอบส่วนบุคคล
อืมก็เห็นเขาใส่กันหมด มันนัวเหรอ
ก็ช่วยความเค็มให้มันนัวๆไหม
อืมอร่อยอร่อยนะ ละมุน
ละมุนเลยเหรอ
อืม
เนี่ยดูข้าวผัด
อืมไม่ไม่ปรุงอ่ะ อร่อย
ใส่พริกน้ำปลาหน่อยโอ้โห
อืม
อืม
อืมอืม
เฮ้ย ใส่พริกน้ำปลาปุ๊บมีความพอดีขึ้นมา
อ้าว
เฮ้ยน้ำซุปกินกับข้าวผัดเนี่ย
อร่อย
อร่อยกัน
โอ้โห เฮ้ย กินข้าวโดนพื้นดินปะ
ดูก็บินบินลง
ลำใหญ่มาก
เพลินเลย ร้านหน้าเราดีกว่า
เป็นใหญ่เหรอ
ร้อนเลยนะ
เห็นไหมทีไรก็กินแต่ราดหน้าปลาหมึก
เขาว่าเยอะเหมือนกันนะ
ไม่กินราดหน้าหมูหมากาไก่บ้าง
ต้องมาทะเลเดียว
อืม
เป็นการชอบส่วนบุคคล
ชอบปลาหมึกใช่ไหม
ใช่ครับ ชอบแนวปลาหมึก ลองไหมลองไหม
มันร้อนเอาเลยกินแล้ววันนั้นอ่ะอร่อย
รสนี้ร้อนๆอยู่แล้ว บอกแล้วอย่างนั้นเสนอ
อือหือ
เฮ้ยร้านเขาก็อร่อยทุกอย่างนะ
อร่อยทุกอย่าง
แนวข้าวเขาได้ไหม
นะ
เนี่ยไข่คนอ่ะ
อร่อย
ไข่คน
กุ้ง
กุ้ง
พริกเกลือ
พริกเกลือใช่ไหม สุดเลย
ลองเล่นเนี่ย
เฮ้ยเมนูเขาเยอะนะร้านเนี้ย
เดี๋ยวอยู่
คำเดียวรู้เรื่องบอกแล้วข้าวผัดปู ตอนแรกจะสั่งแบบข้าวผัดปลาหมึกแหละแต่เราสั่งราดหน้าปลาหมึกกันแล้ว เดี๋ยวมันจะชนกัน เออว่ะ มันๆนะ
ใช่มันมันมันเนาะ
มีกลิ่นไม่ไหม้เหมือนติดกระทะ
ไม่กระทะปะ
อืมกลิ่นไหม้กระทะ
หายร้อนยัง
ยังร้อนอยู่
อืม
หมดก่อนก็ยังไม่หายร้อนนั่นน่ะดูแล้ว
ไม่หายเคยลองละ อืมกินหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเหมือนจะหายร้อน
จะแจมเหรอจะแจมเหรอ
ใช่
อืม ติดใจสั่งกลับบ้านด้วยเหรอ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไงของเขาดีจริง พักหลังนี่เรามา ซัด สองวันสามวันติดแล้วนะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อย
มา วันนั้นก็มากินเนี่ยแหละ ราดหน้ากับข้าวผัด
ข้าวผัด
แล้วก็วันนั้นก็มากินราดหน้ากับพี่แกง
เออพี่แกงของเขาใช้ได้นะ
อืม
แล้วก็กะเพราหมูกรอบ ซัดสามวันติดอ่ะวันนั้นอ่ะ
อืม
ก็บอกแล้วของเขามันดีจริง
เขามีพวกนี้ด้วยนะ ต้องลองอ่ะบอย
เขาทำร้านใหม่นะ
เล้งเหลิงอะไรอ่ะ
อืม ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องบินบินผ่าน เขาบอกว่า ร้านเขาทำใหม่ นะจัดใหม่
อืม
เขาเขามีอาหารตามสั่งมีครบทุกอย่าง มีทำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวแบบ
มีมีเล้งก็มี
แต่ก๋วยเตี๋ยวเราไม่ได้ลองว่ะไม่เคยลอง
เออว่ะอยากลองเขามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำยางมะตูมด้วยบอย
เออก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เฮ้ยน่ากินว่ะ ไปมาลองว่ะ
เย็นตาโฟ
เออ
เขาหน้าค่อยไว้มาลองดีกว่า
เออ น่าโดนอยู่นะ
ไม่โดนเลย อืม น่าจะเป็นน้ำซุปตัวนี้ป่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ฮะ มันจะจืดไปป่ะ
หรือว่าเขาเขาแยกกันไม่มั่นใจ
น่าจะคนละแบบนะ ถ้านี้มันจางนะ
นะ
สีมันสายบายป่ะ
อาจจะแยกกันแน่เลย
หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
อืม อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าพวกกระดูกหมูอะ
น้ำซุปที่ไว้เอาไว้ซดเฉย แต่ถ้าลองก๋วยเตี๋ยวนี่น่าจะโดนมาก เดี๋ยววันคราวหน้าต้องมาลองหน่อย คราวนี้เอาแค่ ราดหน้าไปก่อน
อือฮึ
เพราะอยากนำเสนอราดหน้า เป็นพิเศษ
ก๋วยเตี๋ยวว่าอยากลองว่ะเดี๋ยววันหน้าเนาะ
อืมน่าจะมาลอง
มาลองก๋วยเตี๋ยวดูว่ะ แต่เขาผัดเขาก็โดนนะ อร่อยเลย
เนี่ยแค่สองอย่างก็โดนแล้ว เป็นหมูเด้ง
เออ
หมูเด้ง ชิ้นใหญ่ด้วย
ไม่ทำไมเขาให้หมูเยอะจังวะ
ดูเลยเต็มอ่ะ เต็มเครื่อง
อืมโคตรเยอะ
เดี๋ยวนะ เยอะแล้วก็อร่อยด้วย ต้องมาลองเอง แล้วถึงจะรู้
อืม บอย สามลำสี่ลำ
มาแล้วครับ กินแล้วมันแบบ กินไปด้วยดูเครื่องบินไปด้วยเพลินเลย บินผ่านหัวเลย
เสียงดังมาก
อ่ะ
เสียงดัง
บินผ่านหัวเลย อืม
ฝากร้านหน่อย
โดนใจ
อยู่ไหนนะ
ฝาร้านน่ะอยู่ตรงหน้าวัดหลวงพ่อโต
ปากทางเข้า
ปากทางเข้า
ตรง บี เอ วาย เหรอ
ใช่ตรง มันเป็นลานเดียวอะเป็นลานแบบ ลานแบบเขาเรียก
เขาเรียกตลาดอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เมมาร์เก็ตป่ะนะ
เออเมมาร์เก็ต
เออเป็นตลาดเมมาร์เก็ตเข้ามาก็เจอเลย
เออ
อยู่แถวดีวายตรงหน้าปากซอย หน้าปากซอยวัดหลวงพ่อโต
นี่ไง ชื่อร้านเขาเกี๊ยว เกี๊ยวก้าวเหรอเกี๊ยวก้าวเหรอ
เกียวก้าวเหรอ อ๋อสรุปร้านเขาเกียวก้าว
ก็เห็นพนักงานเขาใส่เสื้อเกี๊ยวก้าว
เออน่าใช่ ต้องลองเองอ่ะบอกเลยว่า โดน
อืม
มีหลายเมนูไม่ได้มีเมนูแค่นี้ ที่เราดักแนะนำแค่ราดหน้า
เยอะมาก ใช่ใช่
เดี๋ยวเก็บงานดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวขอเก็บงาน
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนลองมาแวะกินกันดูถ้าผ่านซอยวัดหลวงพ่อโต
ใช่ถ้าใครผ่านแถวนี้ก็มาลองแวะดู
อร่อยเลยแหละ
โดนใจวัยรุ่น
<laughs>
ไปดีกว่าครับเจอเราอีพีหน้า
เกี๊ยวกาวเกี๊ยวกาว
เกียวกาวอ่ะ เกียวกาว